ที่ใช้รถฟอร์ดเนาะที่เป็นเครื่องบล็อก สองจุดศูนย์ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะให้ ให้รู้ล่วงหน้าให้รู้ล่วงหน้าว่าเออนี่นะมันมันมาแน่นอนแหละ โอเคสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีนั้นนะสวัสดีน้องๆสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผมอเล็กธนาวุฒิสสันจากช่องเที่ยวทั่วไทย byAlex ก็กราบสวัสดีทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเคตอนนี้ ผมก็ใช้รถมาเป็นระยะเวลาสองปีนะครับอ่ะสองปีเรียบร้อยแล้วนะครับไมล์ก็อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าเอ่อเกียร์มันเริ่มกระตุกเริ่มกระชากนิดๆนะครับเวลาผมเข้าเกียร์เนี่ย ก็ตอนนั้นเนาะที่ผม ได้ทำการเปลี่ยน เกียร์เอ่อเปลี่ยน torque ไปเนาะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไปเนาะก็รู้สึกว่าเออมันมีการขับรถที่ smooth ขึ้นดีขึ้นนะ อ่าดีมากๆเลยครับเหมือนเหมือนได้รถใหม่เลยแต่พอขับไปประมาณ สองพัน กิโลเหมือนที่ผมเคยทำไว้ที่คลิปเก่าๆแรกๆนะครับลองไปไล่หาดูนะครับลองเสียเวลาดูสักนิดเพื่อรถที่คุณรักเนาะนั่นแหละ ประมาณ สองหมื่นหกพัน นะครับ อ่าผมใช้รถมาประมาณ สองพัน กว่าเนาะก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีอาการกระตุกกระชากแล้วเข้าเกียร์ก็เริ่มโยกโยกหน้าโยกหลังและเนี่ยก็เป็นสัญญาณบ่งบอกนะครับว่า น้ำมันเกียร์มันเริ่มลดลงเริ่มพร่องนะครับคุณผู้ชมนะนะน้องๆแล้วก็เพื่อนๆโอเคก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไป ทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบไปดูกันเลยครับไปชมกันเลยครับ อ่าสำหรับคนที่ใช้รถ Ford Everest หรือว่าเป็นเครื่องบล็อก สองจุดศูนย์ ปี สิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ ซึ่งผมออกรถปี หนึ่งพัน อ่าปี สองพันสิบเก้า นะครับอ่าก็เข้ามาดู ดูวิธีการใช้รถแล้วก็ดูวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็ปัญหาล่วงหน้าได้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ไม่นิ่งนอนใจนะครับที่จะขับรถ ต่อไปเรื่อยๆแม้กระทั่งมัน กระตุกอยู่เนี่ยเราก็ยังขับอยู่มันก็ไม่ถูกนะครับมันก็ไม่ใช่เนาะ <laughs> คือมันบอกอาการแล้วว่าเหมือนเราไม่สบายอ่ะเออว่าเราอ่ะตัวร้อนเราไอเราจามเราเป็นหวัดแล้วนะมันก็บอกรถมันก็เหมือนกับคนนี่แหละมันมีอาการใดๆมันก็บอกนะครับพอมันบอกแล้วเราก็จะนิ่งนอนใจไปงั้นเหรอถ้าเป็นไข้ไม่สบายตัวร้อนเนี่ยเราก็นอนอยู่บ้านจะรอให้มันหายเองเหรอมันมันก็ยากเนาะมันก็ต้องมีการทานยงทานยาหรือว่าทานสมุนไพรเนาะเออทานสมุนไพรนั่นแหละ แล้วก็ค่อยทานยาตามทีหลังเนาะอ่าเพราะว่าสมุนไพรมันดีกว่าเนาะเออนั่นแหละ ก็คือประมาณ สองพัน กว่ารถมันก็เริ่มมีอาการแล้วเนาะผมก็เอาความรู้แล้วก็ข้อมูลที่ผมได้พบเจอประสบเจอเนี่ย มาบอกกับคนที่ใช้รถ ฟอร์ดเนาะที่เป็นเครื่องบล็อก สองจุดศูนย์ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะให้ ให้รู้ล่วงหน้าให้รู้ล่วงหน้าว่าเออนี่นะมันมันมา สองพัน กิโลเนี่ยมันจะเริ่มมีอาการแล้วคุณต้องไปหาน้ำมันเกียร์ของ Ford เนี่ยอ่า ยู แอล วี นะย้ำนะครับว่า ยู แอล วี เติมลงไปซะเติมก็ประมาณ ศูนย์จุดห้า เนาะ ศูนย์จุดห้า ลิตรเนาะแค่นั้นแหละรถก็ขับรถก็กลับมาขับได้ smooth เรียบเนียนดีได้เหมือนเดิมครับ อ่ะ ดีได้เหมือนเดิมครับเออเนี่ยซึ่งผมเติมไปแล้วเออการเปลี่ยนเกียร์การตัดเกียร์หรือว่าเอ่ออัตราเร่งก็ก็ดีกลับมาดีเหมือนเดิมนุ่ม smooth เหมือนเดิมครับอ่าดีมากๆเลยครับ เอาความรู้ดีๆมาบอกเนาะเราจะได้ไม่ไม่เอ่อเป็นกังวลเนาะใช้รถแล้วกังวลเนี่ยผมก็รู้สึกไม่สบายใจด้วยเนาะเออโอเคลองลองนำไปปรับใช้กันครับลองนำไปประยุกต์กันใช้ได้เลยโอเค อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับผมอเล็กธนาวุฒิสอสันก็ขอตัว ลาไปก่อนครับแล้วมาพบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย